ฮ่าวันนี้เราอยู่ใน map Be a Bee นะครับผม ก็คืออธิบายง่ายๆเลยก็คือเกมนี้เนี่ยเราได้รับบทเป็นผึ้งนะครับ แล้วก็มาเก็บเกสรตรงนี้ แล้วได้เกสรแล้วเนี่ยเราก็เอาเกสรเนี่ยไปใส่ในรังผึ้งแค่นี้แหละเราก็ได้น้ำผึ้งมานะครับ แล้วเราก็ทำการเอาน้ำผึ้งเนี้ยไปปลดล็อกแผนที่ต่างๆ ไม่สิอาณาเขตแล้วกัน เหมือนว่าเราปลดล็อกแล้วเราจะเจอไข่นะครับ ซึ่งในไข่นี้เนี่ยก็คือผึ้งงานของเรานั่นเองนะครับ เราต้องทำการปลดล็อกผึ้งงานโดยการเก็บน้ำผึ้งต่อนะครับ ก่อนอื่นผมจะปลดล็อกพื้นที่ก่อนนะครับ เพื่อว่าจะได้มีดอกไม้เยอะๆนะ มีได้เก็บน้ำผึ้งเร็วๆ โอ้ เดี๋ยวผมมาเอานะ แต่อันนี้แลผมน่าจะเอาอันนี้ก่อนนะครับ เหมือนว่าตอนนี้เนี่ยผมจะเก็บดอกไม้ไปหมดแล้วนะ ต้องเอาเกสรไปแลกก่อนนะครับ ปลดล็อกก่อนเลยก่อนอื่นอะว้าว เดี๋ยว Surprise Egg ปลดล็อกซิได้อะไร โอ้ ได้508 แล้วตรงนู้นคืออะไรอะเป็นไข่เหรอ มันคือแบบผึ้งที่หายากงี้ป่ะ แบบ rare ๆเลยอะ epic งี้ไหม ว้าว ตรงนี้เป็น candy เฮ้ยเขาปลดล็อกมาไกลขนาดนี้เลยเหรอเขาเป็น candy เลยอะบ้านของเขาคือคุณ walk away โอเค เจ้าของบ้านอยู่ไหนอะ walk away ว้าว candy เขาสวยมากเลยนะครับคุณผู้ชม ว้าว ดอกไม้ทานตะวันอะไรกันนี่ เราบินไปดูไข่อันสุดท้ายนะครับ นี่ไงคุณ walk away เฮ้ย คุณผู้หญิง เฮ้ย คุณ AFK ใช่ไหม ไม่ใช่แหละเขาใน AFK อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะบินกลับไปเก็บน้ำผึ้งที่บ้านเราก่อนนะครับ เพราะว่าเราตามเขาไม่ทันเลย คนอื่นเขามาเล่นก่อนผมอะแล้วผมเพิ่งมาเล่น ว้าว ผิดบ้านทางนี้ เราจะลองมาปลดล็อก rare egg กันก่อนนะครับว่าได้ตัวอะไร สีแดง โอ้เขาเก็บน้ำผึ้งให้เรา อีกตัวหนึ่งอะเอาน้ำผึ้งผมไม่พอ เดี๋ยวก่อนนะ ตัวต่อไปออกมาเลยนะฮะ เป็นอะไร ว้าว โอเค ไปทำงานได้แล้วพวก ขอปลดล็อกพื้นที่ต่อไปนะครับ อันนี้ common egg งั้นเลย เดี๋ยวทิ้งไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะขอปลดล็อกแผนที่ก่อน เหมือนว่าตอนนี้นะครับ ดอกไม้ผมจะโตไม่ทันแล้วนะ ต้องรีบปลดล็อกแผนที่แล้วนะครับ อ้าว คุณผู้หญิง อ้าว ออกไปแล้ว เลยปลดล็อกแผนที่ถูกๆก่อนแล้วกันนะครับ Surprise Egg อ่ะ ดูว่าได้อะไรคราวเนี้ย ได้น้ำผึ้ง ถือว่าเราเติบโตได้เร็วเลยนะครับสำหรับแผนที่ขนาดนี้ แล้วก็ผมเล่นมาประมาณ 10 นาทีเองนะ ปลดล็อกก่อน โอ้ 1K เลยเหรอ เฮ้ย พวกนายรีบๆทำงานกันหน่อยสิ ฉันต้องการน้ำผึ้งนะ รู้ไหม เราจะปลดล็อกไข่ก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้มีผึ้งช่วยเก็บเกสรให้เราเร็วๆ ดูสิคุณผู้ชม ตอนนี้คือดอกไม้ผมเหลือเยอะมาก ผมต้องรีบปลดล็อกแล้วหาผึ้งงานแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผึ้งของผมมันเก็บไม่ทันน่ะ โอ้ เจอดอกไม้อีกแล้วขอไข่หน่อยดิ โอ้ ต้นไม้ ไม่ได้ต้องการเลยเนี่ย โอ้ นี่ไงไข่ Common Egg ได้อะไร ว้าว น่ารัก เดี๋ยวเราจะทำการปลดล็อกไปฝั่งนู้นก่อนนะครับ จะได้รู้ว่าไข่ตรงนั้นมันเป็นตัวอะไรนะ โอ้น้ำผึ้งผมหมดอ่ะเจ้าผึ้งงานรีบๆทำงานหน่อยแหมแค่นี้น่าจะพอแล้วนะเดี๋ยวลองไปปลดล็อกดูนะ พอไหมนะ 1.28K เอานี้ก่อนแล้วกัน ปลดล็อกไปทีละอันนะครับ 1.82K เยอะมากหรือว่าผมต้องใช้พลังแห่ง Robux วะคุณผู้ชม 1,800 อุ้ยแพงยังอ่ะ 3,200 Robux เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ผมคิดว่าผมอาจจะต้องปลดล็อกแผนที่แถวนี้ก่อนนะครับที่มันถูกๆเนี่ยเพราะว่าผมอยากได้ผึ้งงานเพิ่มนะเพราะว่าตอนนี้ผึ้งงานผมทำงานไม่ทันจริงๆนะคุณผู้ชม โอ้นี่ไง Common Egg ได้ตัวอะไรนะ โอ้ผึ้งตัวเล็กนี่อีกแล้วน่ารักมาก ผมขอไข่ได้ไหมผมต้องการไข่ว่าโอ้โหต้นไม้มา2ต้นไม่ประทับใจเลย โอ้ไหนไข่อะต้องการไข่อะครับ ไข่ขอไข่ขอไข่ ขอไข่เหอะขอไข่ น้ำไม่ต้องการเลยตรงเนี้ยไม่ต้องการเลย โอ้นี่ไงไข่ Common Egg โอเคพอนะ ได้อีกสัก 2-3 อันแหละตอนเนี้ย เอาค้าง วัดค้างเหรอโอเค อันนี้มีไข่ไหมขอไข่ไม่ใช่ มีตอไม้ด้วยถือว่าเขาออกแบบเกมได้ดีนะครับมีก้อนหินมีต้นไม้มีกอไม้ เกมนี้ถือว่าผู้สร้างออกแบบมาได้ดีนะครับเพราะว่าเขาออกแบบตัวละครของผมได้น่ารักมาก ขอเป็นไข่สักฟองโอ้มาแล้วว้าว Common Egg 3.3K ได้ตัวนี้อีกแล้วเหรออยากได้สีอื่นบ้างอะ แต่ก็น่ารักดีนะให้อภัย โอ้น้ำผึ้งผมหมดแล้วคุณผู้ชมผมต้องรีบทำงานหาน้ำผึ้งมาปลดล็อกแผนที่แล้ว
2,000 years later.
เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่ผมได้ทำการ AFK ไว้สักชาตินึงได้เนี่ยตอนนี้ผมมีน้ำผึ้งอยู่ที่ 150,000 นะเดี๋ยวผมจะทำการปลดล็อกแผนที่พวกนี้ก่อน โอ้ได้ไข่ Common Egg ปลดล็อกนี้ได้ตัวอะไร เอาตัวเดิมอีกแล้ว No ผมจะทำการปลดล็อกไปตรงนี้ก่อนนะครับจะได้รู้ว่ามันเป็นไข่ของตัวอะไรนะครับผม จะถึงแล้วนะครับ ว้าวไข่ Common Egg อันเนี้ย เงินผมพออยู่แล้ว ได้อะไรโอ้ไข่โอ้ทำไมมันเยอะจังอะ เปิดต่อ ว้าว Teleport มันคือประตูวาร์ปนะครับถ้าผมเข้าไปไม่โผล่ไหน อ๋อมันเป็น world นะมันมี5 world เลยเหรอเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ถ้า world ต่อไปเป็นอะไรอ่ะ เป็น sand เดี๋ยวนะ คือตอนนี้ไม่มีใครอยู่ใน map กับผมเลยเหรอผมอยู่คนเดียว นี่ผม AFK นานขนาดนั้นเลยเหรอ เราใช้บุญเก่าของเราให้หมดนะ แล้วเราจะไปปลดล็อกตรงนู้นต่อ Surprise Egg งั้นหรือ ดูดิ มันก็เป็นน้ำผึ้งอีกแล้วอะเห็นไหม399เดี๋ยวนะผมเพิ่งสังเกตเห็นนะครับว่าเราเปลี่ยน map แล้วเนี่ยดอกไม้ตรงนี้เราก็เปลี่ยนไปด้วยถือว่าดีนะถือว่าดี ว้าวโอ้นี่ต้นมะพร้าวใช่ไหมใช่ต้นมะพร้าวครับ ทะเลทรายอ๋อมีทะเลทรายมีต้นมะพร้าวนะครับมันเป็นพื้นที่โอเอซิสนั่นเอง แล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เล่นไปถึง world ที่5แล้วเนี่ยผมฝากคอมเมนต์หน่อยนะครับว่า world ที่5มันเป็นอะไรนะครับผมอยากรู้มากเลยฝากคอมเมนต์หน่อยนะครับ อ้าวน้ำผึ้งผมหมดต้องไปหาเพิ่มละ ตอนนี้เรามีน้ำผึ้งอยู่ที่35แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปทำการปลดล็อกกันเลยแล้วกันเอานี้ก่อนนะ Surprise egg งั้นเลย บินหลบๆปึ๊บ เดี๋ยว ไม่พออ่ะมันไม่พอเดี๋ยวผมกลับไปเก็บน้ำผึ้งที่บ้านเก่านะครับ เอ้า แล้วผึ้งพวกนี้มาทำอะไรตรงเนี้ย อ๋อคือถ้าผมไปอยู่ใน world 2มันก็ไม่ทำงานเหรอผมต้องรีบเก็บน้ำผึ้งนะครับเพื่อไปปลดล็อกแผนที่2นะครับเพราะว่ามันใกล้จะถึงประตูมิติแล้วว่าอยากรู้มากว่า world 3มันคืออะไรนะ เฮ้ยเจ้าผึ้งทำไมนายไม่ทำงาน ทำไมมายืน bug ตรงนี้อ่ะ นายต้องทำงานนะรู้ไหมไม่งั้นฉันจะไล่นายออกตอนนี้เรามีน้ำผึ้งอยู่ประมาณ 8,000 กว่านะครับผมคิดว่ามันน่าจะพอแล้วแหละสำหรับการปลดล็อกไข่ใบสุดท้ายของเรานะครับมันใช้แค่ 5,000 อ่ะพออยู่แล้วแหละแล้วเราก็ได้รู้ว่าโลกที่3ของเราเป็นอะไร <laughs> ชิบหายละผมไม่ได้เผื่อมาเปิดไข่ด้วยว่ะ คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมคิดว่าแมปนี้มันเป็นยังไงกันบ้างครับผมฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอหน่อยนะครับ สำหรับใครมีแมปไหนที่อยากให้ผมลองไปเล่นเนี่ย คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอเลยนะครับถ้ามันน่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปเล่นแน่นอน